วันนี้ใครๆก็บอกทุจริตเป็นเรื่องภัยร้ายแรงไม่มีใครชอบการทุจริตแต่ ทุกคนไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการทุจริตผมก็ต้องขอร้องนะครับถ้าท่านเกลียดการทุจริตท่านก็ต้องให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นการชี้ช่องพยานหลักฐานนะครับท่านส่งเรื่องเข้ามาครับและท่านสามารถตรวจสอบได้นะครับแม้แต่การทำงานของปปชเองปปชเองก็ต้องถูกตรวจสอบ ปัจจุบันนะครับมีการสำรวจความเชื่อมั่นของปปชเนี่ยได้รับความเชื่อมั่นที่สูงขึ้นมาเรื่อยๆทุกปีที่เห็นว่าปปชเองพยายามจะสื่อสารทำความเข้าใจให้ความรู้กับท่านทำให้ท่านมีความเข้าใจวันนี้ผมถามว่าภาคประชาชนมีความเข้มแข็งไหมคิดว่ามีความเข้มแข็งมากกว่าที่ผ่านมาเยอะมากเลย